สะดวกศรี Channel สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกับสะดวกศรีเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็อากาศดีมากเลย แล้วช่วงนี้ก็ยังเป็นฤดูฤดูหนาวอยู่นะคะ แล้วที่วันนี้นะคะที่เห็นเนี่ยกอไผ่คือจะพามาตัดกอไผ่ค่ะ คือคือเริ่มจะ ช่วงนี้อากาศเริ่มจะดีแล้ว แล้วก็ต้องดูแลสวนหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันตัดเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือก่อนนะคะ นี่ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ป้องกันมือด้านนิดนึง อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ กรรไกรตัดใบ กรรไกรตัดกิ่งขนาดเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้คือกรรไกรตัดกิ่งขนาดใหญ่ค่ะ ไปตัดกันเลยค่ะ กอไผ่ก็คือจะรกก็ต้องตัดแต่งนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะรกมากเกินไปค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ ก็เอามาวางไว้ก่อน สำหรับกิ่งไผ่แบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูฤดูร้อนแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เราก็จะมีการปลูกผักสวนครัว ก็จะเอาไว้ใช้ สำหรับเป็น ช่วยเป็นที่ช่วยยืนของต้นไม้ค่ะ ซึ่งใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่าทิ้งค่ะ
Oké, ik zal beginnen op de trampo. Oké.
ลูกชายค่ะ กิโดเขาก็อยากจะมาช่วยนะคะ แต่เขายังเด็กเกินไปค่ะ การตัดติ่งกอไผ่นี่ก็ถือว่าจำเป็นนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยให้มันรกร้างมากไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปรบกวนเพื่อนบ้านค่ะ ก็คือจะตัดติแต่งกิ่งให้มันโปร่ง แล้วก็ เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ
Want jij mag altijd beginnen met onze ballen.
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ มันก็จะเหลือโล่งๆประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ต้นแพนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าต้นแพเนี่ยมันมีกิ่งก้านเล็กๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย สะดวกสีก็จะตัดแต่งกิ่ง เอาให้เหลือแต่กิ่งที่เป็นกิ่งโตๆไว้นะคะ มาดูกันค่ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะตัดทิ้งไป ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะถ้ามันกิ่งเยอะมากเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นไม้เราไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ก็อยากตัดกิ่งไหนก็ตัดไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ กิ่งที่สะดวกศรีตัดเนี่ยก็คือกิ่งที่มันจะเหมือนกับโตมาใส่ใส่เหมือนโตมาด้านในอ่ะ ส่วนกิ่งที่เหลือนี่ก็จะค่อนข้างเป็นกิ่งที่โตไปด้านนอกนะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จค่อยมาดูกันใหม่นะคะ เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมหลังจากตัดแต่งกิ่งต้นแพรลูกแพรเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหลือประมาณกิ่งขนาดนี้นะคะ ก็คือกิ่งไหนเนี่ยที่โตเข้าไปในพุ่มไม้เนี่ยก็จะต้องตัดแต่งกิ่งออก แล้วกิ่งที่เหลือไว้นี้ก็คือกิ่งที่โตออกไปด้านนอก นี่แหละค่ะ แล้วก็สำหรับต้นไผ่นี้นะคะ กอไผ่เนี่ย สะดวกศรีก็ตัดกอไผ่ออกไปประมาณ ตัดต้นไผ่ออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วสำหรับต้น กิ่งที่ที่ตัดเสร็จแล้วก็อาจจะมาวางไว้ในกอไผ่ ถ้าใบมันร่วงหมดเนี่ยถึงจะทำความสะอาดค่ะ ต้นไผ่นี้ก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะ ก็คือว่าเขียวทั้งปีสำหรับใครที่อยู่ที่เมืองหนาวมันก็จะเขียวทั้งปี ในสวนเราก็จะมีมีความเขียวขจีอยู่บ้าง แต่ข้อเสียก็คือมันโตเร็วมาก ถ้าถ้าเกิดดูแลรักษาไม่ดีเนี่ย มันจะขยายไปเร็วมาก แล้วมันก็จะทำให้สวนเรา รกมาก สำหรับสะดวกศรีก็จะใช้วิธีการทุกปีนะคะ ตัดแต่งกิ่งออกไปเลย ก่อนจะก่อนที่ฤดูใบไม้ผลิจะมาถึงนะคะ ก็จะตัดแต่งกิ่งเอาเหลือไว้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้นี่มันจะเยอะมาก เนี่ยแหละค่ะ สวนตอนฤดูหนาวก็อาจจะดูเหมือนกับ ไม่ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ปล่อยแบบ เหมือนกับสภาพที่ไม่ไม่ได้ดูแล แต่ก็เป็นปกติค่ะ เพราะว่า เราต้องรอให้ฤดูหนาวผ่านไปก่อนนะคะ หลังจากประมาณ เดือนมีนาเมษาช่วงนี้ก็จะเริ่มทำสวนก็จะเอาดอกไม้มาปลูก เอาสมุนไพรมาปลูกนะคะ แล้วสวนมันก็จะสวยงามค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย